สวัสดีครับ คลิปนี้ เห็นเขาหาเห็ดกันใช่ไหมครับ เห็นเขาหาเห็ดกัน เราหามั่ง มีหรือเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวไปดูกัน ไปหากันดีกว่า ตื่นเช้ามาโอ้ย หาเห็ดมาแกงกันเลย ดูสิจะมีหรือเปล่า นี่อันนี้ก็ได้ถุง เอาถุง อ่า ถุงคู่มือ อ่า ถุง นี่นะ เดี๋ยวมี เดี๋ยวให้อ่าน นี่ กล้องจะกลับหรือเปล่าไม่รู้นะ นี่ครับ ใช้แล้วใช้ซ้ำ ทำเพื่อโลกนะครับ ช่วยกันนะ ช่วยกันอย่าง จริงจังนะครับ ต้อง ต้องร่วมกันนะ มามามาไปหาเห็ดกันดีกว่า จะมีหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ ทุกที่เนาะ ดินเขามีเห็ดกัน เอาที่เราก็ต้องมีสิ ไป ไปดูกันดีกว่า โอ้ ดินอย่างเงี้ยน่า น่าปลูก อ่า น่า น่าปลูก อ่า ฟัก ฟักทองนะ ตรงนี้ก็เป็น ขยะนะ แบบนี้จะมีหรือเปล่าเห็ดอะ ป่าแบบนี้จะมีหรือเปล่า นี่ เห็นความสวยงามไหมครับทุกคน ที่ผีเสื้อบินมาอยู่นะ นี่ เนี่ย เห็นไหม ต้นไม้ดอกไม้ป่าก็สวยงามอยู่นะ เห็นไหม ธรรมชาติของเขานะ คลิปหาเห็ดแต่เห็น เห็นต้นไม้ดอกไม้ป่าก็เอามาฝากกันนะครับ ไปเรื่อยๆ นี่ไม่ได้ใส่แว่นมามองไม่ค่อยเห็นด้วย ตามมันเบลอๆ แหวกก่อนแหวกก่อน โอ้โอ้ขออภัยนะครับ จะมีหรือเปล่าเห็ดอ่ะ ขาวๆไม่ใช่ ขาวๆนึกว่าใช่เห็ดไม่ใช่นะ เราต้องหาไม้เขี่ยหน่อย ต้องเคาะๆหน่อยนะครับ เพราะว่าป่ารกนะ ป่ารกเดี๋ยวมันมีอะไร อ่า นี่ก็เป็นตะไคร้ ตะไคร้ที่ เขาปลูกไว้กินนะ นี่ ใส่รถห่วง อ่า ยางรถยนต์เก่า ยางรถยนต์เก่า ก็เอามาปลูกตะไคร้ไว้ ก็สวยงามนะ เห็นไหม ใช้งานได้เลย กินได้ มีหรือเปล่าเนาะเห็ด ป่ากฐิน น่าจะไม่มีแล้วเนาะ นี่เจอดอกอัญชันด้วย นี่ครับดอกอัญชัน เป็นสมุนไพรนะครับเนี่ย ดูฝั่งนู้นดู ดูฝั่งนู้น ดูฝั่งนู้น อืม นี่อะไรขาวๆอ่ะ เออ ไม่ใช่นะครับ นึกว่าเห็ดละโงก อืม มีแต่ปุ๋ยเลยนะฮะ ไม่มีแล้วครับวันนี้ จะหาเห็ดมาแกงสักหน่อย แกงกินเช้าหน่อย ไม่มีแล้วนะครับ ไม่มีหรอก เออวันนี้ไม่มี แต่แถวนี้มันไม่มีเชื้อนะครับ ก็เลยไม่มี อ่า ไป ไม่มีเราก็ไปทำกับข้าวอย่างอื่น หากับข้าวอย่างอื่นกินดีกว่า นี่เดินมาเห็น สวยไหมครับทุกคน ยอดตำลึงนะครับเนี่ย ตำลึง สวยๆเลยนะครับ นี่ ใบมันลางลงไป แต่ว่าดึงยาวๆเนาะ ใบมันใบอ่อนเงี้ย เอาไปนึ่งนะ เอาไปนึ่ง เอาไปลวกกินได้นะครับ ต้องดึง ดึงยาวๆเลยนะ ถ้าบางคนก็ชอบแบบอ่อนๆ อ่อนๆแบบนี้ แต่ผมถ้าผมเก็บนะ ผมเก็บยาวๆนู่นน่ะ เพราะว่าได้ใบมานึ่งด้วยนะ แล้วก็ได้ยอดด้วยนะ สุดยอดเลยนะครับ เอาดอกไม้มาฝากแล้วกันเนาะ เอาบรรยากาศ สีเขียวมาฝาก ไม่ได้เห็ดก็ไม่เป็นไรเนาะ หาอย่างอื่นกินได้ก็ได้นะ นี่ดอกไม้ ดอก ดอกหญ้าเนาะ สวยไหมครับทุกคน อยู่ท่ามกลางสีเขียวนะครับ ก็สวยงามไปอีกแบบเลยนะ อืม บางคนก็มองข้ามเนาะ มองไม่เห็น มอง มองข้ามเขานะครับ นี่เขาสวยนะครับเนี่ย ธรรมชาติอยู่กับ ธรรมชาติอยู่กับ ไม้ป่าไม้เขียวๆ นี่ เอามาฝากกันนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคน แมลงอะไรตอมไม่รู้ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ช่วยกันดัน ดันคลิปผมหน่อย ให้ผมมีกำลังใจทำคลิปแบ่งปัน สิ่งดีๆกันต่อไปนะครับ ใครที่ทำใหม่ทำคลิปใหม่ๆ ก็ให้สู้ๆกันนะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จ ทุกๆคนนะครับ แล้วก็คนไหนที่ท้อแท้ ก็ขอให้สู้กันต่อไปนะครับ ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจอยู่นะครับ สู้ให้สุดแล้วไปหยุดที่ความสำเร็จนะครับ สวัสดีครับ